เอตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสาธุ ตัวที่หนึ่งใครจับครับ
ใช่ไหม ตัวที่สองเลขอะไรครับ ตัวที่สามเลขอะไรครับ ตัวที่สี่เลขอะไรครับ
พี่น้องชอบไหมศูนย์สี่หกอย่างเงี้ย แต่สามยังไม่ได้เข้าเลยแต่ศูนย์สี่สวย คนขึ้นมาแล้วยัง สาธุสาธุสรัชชังสเสนังสะพันธุนเรนตังปริตานุภาโวสัทธารัคตเตภริตวานเมตังสเมตาภัทันตาอวิคตาจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิลิสิการตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจักขเมตรุวนาคเนเคหาวตากุมิเกเตภูมาจายันตุเทวาชลทายาวิสเมยกากันตปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวราชนังสาทโวเมสุนันโตสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายข้าพเจ้าขออัญเชิญทั้งพระอินทร์พระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์เทพยดาลุกขเทวดา เทพบุญเทพเบืองลังแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรที่สิงสถิตณที่แห่งนี้ บัดนี้วันนี้ข้าพเจ้าจะได้ทำพิธี เอิ้นตัวเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสามสามสี่สี่สี่ห้าห้าห้า หกหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขอให้เลขทั้งสามสิบตัวนี้ หากแมนมีโชคมีลาภ ให้กับบรรดา เอฟ ซี ทุกๆช่องที่เพิ่นกำลังถ่ายทำในตอนนี้ หากแมนมีบุญกุศล ขอบุญญาบารมีปู่เทพตัวเป็นคนแต่หัวเป็นนาค ที่สิงสถิตณตรงนี้ โปรดจงเกื้อกูลเบิกทรัพย์ เบิกธรณี เบิกทรัพย์สินเงินทองตั้งแต่ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันจนถึงปัจจุบันชาติให้กับบรรดาคณะศิษย์ของข้าพเจ้าที่ติดตามช่องทุกๆช่องอยู่ในขณะนี้ด้วยเทอญสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุงคโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจันตาริปุริสายุคานิยตาปุริสาภุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทังขีนายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเกตังโลกาสาติ อิราชากาตาราสาติหังจันตโรทินังบิสัมละโลโพสัตตปุโสมานากริตาโตปาสัมสัม วิสาเตภาคาบุตปันตุธรรมวะคาวาทนุอามามวะอวิสุสานุสตินะโมเมสัพพเทวนัง สัพพคาลหาจาเทวนังสุริยันจาปมุญจทาสสิภโมจเทวนังวุโทลาภังภวิสติชีวสุกโรจาม มหาลาภังโสโรราหุเกจามหาลาภังสัพพพยังเวนาสันตุสัมบาทุกขังเวนาสันตุสัพพโรคังเวนาสันตุ ลังคณาอหังวันทามิสัพพทาสัพพเทวามังปาลายันตุสัพพตาเอเตนะมังคลาเตเชนะสัพพโสติปวันตุเตติวาคาปโต อุนังสนุนมวะเตตาสติรสามาธัมสาริปุโรตาโนนาโทวิกโลโตขสุนโหปัสสัมนาราชาชาวิโต อุสมาสัมหังอรวะคาปโสปิติ สัพเพชนาภหุชนาเมตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาภหุชนา เมตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาภหุชนา เอตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสาธุ ตัวที่หนึ่งใครจับครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับ
เปิดคนละเลขใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
คนที่สี่ครับ
ตัวที่ห้าครับ ตัวที่หกครับ มา
ตัวที่หนึ่ง
เลขอะไรครับ
จรวดก่อนบอกว่า
เลขสามครับ
เลขสาม
เลขสาม
ตัวที่สอง เลขหก
เลขหก
สามหก
ตัวที่สามครับ
ที่สาม
สามหก
สี่
สี่
สามหกสี่ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่ สี่ครับ
ตัวที่สี่แม่ครับพร
ตัวที่ห้าครับ เอา
ที่ห้า
ตัวที่หกคอช่างจรวดอีกครับ
หก
เดี๋ยวบอกผมผมจะเอาเทียนแล้วนะครับ จะไปเอาเทียนที่ทำแล้วนะครับสักครู่พูดเลยครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ตัวที่หนึ่งแม่
ตัวที่หนึ่ง ช่างจรวด
ศูนย์ ตัวที่สองฝั่งนี้
สี่ครับ
สี่ศูนย์สี่ ศูนย์สี่
ไล่ดูมีเลขอะไรมั่งครับ
พี่พี่เพื่อนเขียนอะไรพี่ศูนย์
ศูนย์ครับ
ศูนย์สองตัว
ศูนย์สองตัวศูนย์สี่ศูนย์บอก
ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
อะไรอีก
แล้วก็หกสามสี่
สามสามก่อน
อันนี้
สามหกสี่
หกสามสี่มาก่อนนะครับครูเอาครูเขียนกันเลย
เขียนดู ตัวแรกคือ
เลขสามเนาะ
เลขสามครับ
ตัว
หกสี่
ตัวแรกเลขสามใช่ไหม ตัวที่สองเลขอะไรครับ
เลขหก
ตัวที่สามเลขอะไรครับ
เลขสี่
ตัวที่สี่เลขอะไรครับ
เลขศูนย์
ศูนย์
ตัวที่ห้าเลขอะไรครับ
สี่
ตัวที่หกเลขอะไรครับ
เลขศูนย์
โอเคม้วนเข้าเหมือนเดิมครับ สามหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์ครับ
สามหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์
สามหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์
อ่า
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
โอ้เขา ตกใจเบิด
<laughs> ว่าแต่ของสิเขาบ่ เดี๋ยวผมจะเอา พี่น้อง มากบอศูนย์สี่ศูนย์เกือบเป็นหาเด้ เกือบเป็นเลขของญาติสถาพรนะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา จะเรียงยังไงเนี่ยตัวตัวแรกคือสามหกสี่ สุดท้ายศูนย์สี่ศูนย์ มากบ่พี่น้องศูนย์สี่ศูนย์นี่
มักครับ
สามสามสามหกสี่มักบ่
มัก
มักเดี๋ยวผมจะเอาเลขทั้ง ทั้งหกตัวนี้ลงตรงนี้นะครับ นี่เป็นสูตรของผมเลยมือนั้นมันพลาดตัวเดียวถ้ามีเลขเจ็ดขามาแม่นเต็มเลยครับ สามหก สี่ศูนย์สองตัวสี่สองตัวหกตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งนะครับ สักครู่ สี่สี่ศูนย์ นี่คือตัวเลขนะครับ ถ้าถ้าถ้าเราจะเรียงอย่างนี้ สี่ สี่ มีศูนย์สองตัวใช่ไหมอำพล
หกสามสี่สี่ศูนย์สี่ครับโอ้
หก
สามสี่สี่ศูนย์สี่
สาม สี่ หกสามสี่สี่
ศูนย์สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสามสี่สี่ศูนย์
สี่
สี่ หกสามสี่ สี่ศูนย์
ตัวใดละปูผมก็ลืม แม่นบ่
มันมีหนึ่งด้วยไหม
เดี๋ยวนะครับผมไปถามมา
ครับ
เมื่อกี้อะไรเลขตัวไหนหรอครับเมื่อกี้นะ สามหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์ สามหกสี่ศูนย์สี่ศูนย์ครับปู
สามหกสี่
ศูนย์สี่ศูนย์
ถูกต้องแบบแบบนี้เนาะ
แม่นครับถูกแล้ว
โอเค สาม หก สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ วันนี้ปล่อยแล้วนะครับ
ตัวอาจารย์ของฟ้าเนี่ย
จะจะเรียงจากจากจากท้ายไปหน้าก่อนนะครับ นี่คือศูนย์ นี่คือสี่ นี่คือศูนย์ นี่คือสี่ นี่คือหก นี่คือสาม เชิญครับ รอรอสักครู่
ลมหวน
ครับ
เลขลมหวน
สามไปแล้วหนีแล้วครับ วันนั้นพลาดถ้าเลขเจ็ดเข้าตัวเดียว
ที่บอกออกมาอยู่กล้อง
ปู่ปู่รบกวนชี้นิ้วไปที่ตัวเลขหน่อย
พี่น้องชอบไหมศูนย์สี่หกอย่างเงี้ย แต่สามยังไม่ได้เข้าเลยแต่ศูนย์สี่สวย เนี่ยเนี่ย
สี่ศูนย์
ครับหรือศูนย์สี่ศูนย์ก็ได้ หรือศูนย์สี่หกหรือสี่หกสามได้เลยครับ ตัดเอาเลยครับ วิธีผมทำเลขหวนผมจะทำอย่างนี้แหละ ผมจะเสกให้มันออกนะครับ
ศูนย์สี่หกนี่อยู่น้ำกันเลยครับพี่น้อง
ไม่ไปครับ
อืม
หกสามก็มีหนีครับ
ติดกันแอ่งแป้งเลยโมนี้จากกันเลยศูนย์หกสี่
กันเลย
เออจริงๆ
เกาะกันเลย
ศูนย์หกสี่บ่หนี
ครับผมเรียงจากหัวมาท้ายแล้ว
แต่เลขสามหนีแล้วแต่เลขสี่หนีแล้วเลขเลขศูนย์ฝั่งนี้หนีแล้ว
เดียว
อืม
ศูนย์หกสี่เกาะกันเลย
ครับ ก็อีหลีศูนย์หกสี่
ศูนย์สี่หก
ครับ
เรื่องมาเป็นศูนย์หกสี่ด้วยครับเพราะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่หก
ว่าผมอยู่เทิงหัว
ศูนย์สี่หก
อืม ค่ะ
อ๋อคือติดกันเลย
ผมอยู่ปิ้นทองครับพี่น้องผมอยู่ปิ้นทองมันก็เลยเห็นเป็นเลขแบบนี้นะ
ครับ
บอกบอกบอกตามอาจารย์ไว้คุณ
ครับ
หัวห
ดูเอาเพื่อัเป็น
วซักเอาขึ้นด้วย
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
หัวซักก็มีเอาเด้อค่ะเด้อ
นะครับเป็นเลขลมหวนนะครับ ปล่อยออกแล้ววันนี้วันแรกเลยครับ
ศูนย์
พี่น้องก็เข้ามาดูได้นะครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ของปู่เทพนะครับ
ศูนย์สี่หกนะ
ครับ
งวดนี้
คุณยายไปชี้เลขให้ผมหน่อยสิกับช่างจรวดมา เดี๋ยวคุณยายสถาพรกับช่างจรวดจะชี้หวยครับ ชี้เลย
นี้เลยครับ
ที่เหมือนวันนั้นนะ
มา
มาเลยครับ
ครับชี้เลย ชอบตัวไหนอ่ะ
ชอบตัวไหนครับ
ที่เหมือนวันนั้นเลยเนาะ
ชอบจรวดแต่ชอบตัวไหน
ชี้เลยคุณแม่ชอบตัวไหน คุณแม่พูดเลยเลขหกตัวคุณแม่ชอบตัวไหน เอาเอาเอา
ให้แม่ก่อนให้แม่หลักไปใหญ่ก่อน
ให้ให้ให้คุณแม่ก่อน
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ชอบสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ก็ตัวนี้ไงสี่ศูนย์นะครับ
ครับ
ค่ะ
สี่ศูนย์หก
ครับ
มีอีกไหมคะ
สี่เออ
เนอะ
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ครับ
แม่สถาพรชอบ
มาแล้วนะครับ สามสี่หกมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วมาหากันไม่แล้ว
เลขสามที่หาเลขหก
ครับ
ช่างจรวดความรู้สึกชอบตัวไหน
ผมสายพญานาคเนาะ
ครับ
ถ้าผมชอบหัวพญานาคมาทางนี้เนาะ ชอบสามเก้าผม ผมตีเป็นเลขเก้า
อืม
ชอบสาม
โอเคนะครับ
เลขสวยเลขสวยสามเก้า
ช่างจรวดชอบสามเก้านะคะ
เพราะว่าพญานาค
จ้ะ
หันมาทางผมและหัวมาพอดีนะ
ครับอ่าครับ ใช้วิญญาณเอาเลยครับ
เลขลมหวนนะครับต้องขอขอบคุณปู่เทพด้วยนะครับ ที่ ปล่อยเลขเด็ดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
งวดประจำวันที่
สิบหก กันยายน
สิบหกกันยาหกหก แอดชอบตัวไหนล่ะแอด ค่อยสรุปโค้งสุดท้ายเนาะแอดเนาะ แล้วแอดบอกสักล่ะ
ทุกตัวเลยครับ
ทุกตัว ค่อยสรุปโค้งสุดท้ายว่า
เอาเป็นว่าปู่ชอบตัวไหนชอบกับปู่หมดทุกตัวเลย
คอยดูวัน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 สุดท้ายปู่จะดูว่ามันจะเกี่ยวตัวไหน นะครับวันนี้ใครจะว่างไปศาลฮันนี่ไหมพลจะกลับเลยใช่ไหม
ผมมีธุระนิดนึงครับปู่ต้องขอโทษปู่ด้วย
โอเคสาธุ ครับไม่เป็นไรบาซักล่า ไปก็ได้ <laughs> ได้ก็ได้เฮ้ ขอบคุณมากขอบคุณทุกช่อง
วันนี้ถ้าไม่ติดธุระตั้งใจจะไปอยู่แล้วครับพอดีจะพาพี่สะใภ้มาธุระที่ก็
โอ้นี่ก็หลายโมงแล้วจะสรุปอะไรอยู่ พอแล้ว ครับ
มาก
ขอบคุณที่ที่มาให้แนวทาง กับบรรดาคณะ เอฟ ซี ของอำพล channel นะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กับอำพล ขอบคุณที่ดูอำพลขอบคุณที่เมตตาอำพล channel นะครับ
ครับขอบคุณปู่มากๆนะครับสาธุ
สาธุครับ
นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ช่างจรวดก็ชอบ นะครับส่วนตัวนะครับ สี่ อ๋อตัวเลขแตกออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขนะครับกระจายไปแล้วนะครับ น่าจะจับตัวกันยากนะครับแต่ว่า นะครับ นะครับเลขกระจายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถามช่างจรวดอีกทีนะครับเพราะว่าตัวเลขกระจายไปแล้วกับคุณแม่สาพร ช่างจรวดเมื่อกี้ชอบตัวไหนนะ
คือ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 เมื่อกี้เกิดปัญหาคือ เลขผมเป็นไม่รู้เป็นอะไรคือตอนที่อยู่อ่ะพญานาคหันหน้ามาทางผมเนาะ แต่เมื่อกี้ผมมองไปปุ๊บ เป็นเลขสามเก้าคือเป็นเลขเป็นเลขสองตัวเนาะ แม่สาธรอาจจะเป็นเลขเลขลอตเตอรี่แต่ว่าผมมองไปเป็น เป็นเลขเลขสามตัวท้ายอ่ะเป็นเลขสามเลขเลขท้ายสองตัว คือที่ลงไปเมื่อกี้ แต่ตอนที่หันมา เลขสามหมุนมาหาผมเนาะ จากที่เลขหกหมุนมาเป็นเลขเก้าครับ ก็เลยเลยมองเป็นเลขเก้าเกิดปาฏิหาริย์
อ๋อ คือเห็นเป็นเก้าสาม
เห็นเป็นเก้าสามสามเก้าครับ
อ๋อคือเห็นเลขตัวนี้คือชอบเลยคือแทบจะขนลุกอ่ะคือชอบในใจเลย
เชื่อชอบปกติมันไม่ ปกติไม่มีเลขเก้าเออปกติไม่มีเลขเก้า
เหมือนกับว่า
ใช่
เป็นเลขที่ตรงใจมากคือชอบเลย
ตัวตัวเลขที่ตรงใจเหมือนเหมือนที่ปล่อยวันนั้นที่ชอบหนึ่งเก้าเล่นเล่นเมื่อกี้จากที่เป็นเลขหก พอผมปุ๊บ ลอยมาหมุนเป็นเลขเก้าอ่ะผมก็เกิดปาฏิหาริย์กับพญานาคเลยชอบ
คือเปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนท่านเปลี่ยนเลขให้เลย
ขอย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวไหนนะเมื่อกี้
สามเก้าครับ
สามเก้าตัวเดียวเลย
ครับสามเก้าตัวเดียว
นะครับคือแทบจะขนลุกนะคือเห็นเลขตัวนี้
ครับ หมุนมาให้
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงคือชอบเลย
ชอบเลยแล้วหมุนพอแรกจะเป็นเป็นหกพอผมยืนปุ๊บเลขหมุนอัตโนมัติเหมือนเป็นลมพัดมาแล้วตีเป็นเลขเก้า
เป็นเลขลมหวนของปู่เทพด้วยแล้วก็ตรงใจคือเหมือนจะเป็นเลขที่ตรงใจอยู่ในใจของช่างจรวดอยู่แล้วแล้วมาเจอตัวนี้คือชอบเลย
ใช่เป็นเลขลมหวน ใช่ เจอที่เข้าครับชอบ
สามเก้าเก้าสาม
ครับ ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณช่างจรวดมากๆ
แล้วคืออยู่ๆแล้วหันมาเลยไงหันมาเป็นเลขหกอ่ะไปมาหันมาเป็นเลขเก้าจากหกเป็นเก้า
อ๋อ
เลขนี้แหละชอบ
คือตอนนี้ที่ที่ผมไปดูก็คือเลขกระจายไปแล้ว
เออเลขกระจาย
เลยไม่มั่นใจให้ เอฟ ซี มาตามอ่าช่างจรวดอีกทีหนึ่งก็คือสามเก้าเก้าสาม
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปหาคุณแม่ถาพรอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเลขกระจายไปแล้ว
แล้ว
<laughs> ครับแม่ชอบตัวไหนนะแม่สวัสดีครับ
ไม่ชอบสี่ศูนย์ศูนย์สี่
เดี๋ยวนะครับแม่ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม คือเมื่อกี้แม่ชี้ไปแล้วนะครับที่ที่อ่างน้ำมนต์เนาะลมหวนของปู่เทพ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ ที่อ่างน้ำมนต์ จ้ะ
ชอบตัวไหนนะแม่อีกรอบหนึ่ง
สี่ศูนย์ศูนย์สี่จ้ะ ถ้าสองตัวนะถ้าสองตัวนะ
นะครับ คือวันนี้มีโอกาสมาที่สำนักปู่เทพก็ คุณแม่ถาพรหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะก็ ไม่เป็นไรคุณแม่ของทุกอย่างผิดพลาดได้นะครับแล้วก็คุณแม่สิ่งที่คุณแม่มีในตัวก็คือความปรารถนาดีเนาะอยากจะให้มีโชคลาภนะคุณแม่เนาะแค่นั้นเองที่คุณแม่ได้เดินทางมา
จ้ะจ้ะ จ้าจ้าจ้า สาธุแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยที่จริงเลขมี วันวันที่ยี่สิบห้าวันพระนะจ๊ะไปจุดธูปเก้าดอก แล้วไหม้แปดดอกเหลือหนึ่งดอก แม่ก็เขียนแปดหนึ่งเก้าหนึ่งไว้
อืม
แต่ไม่มี เอฟ ซี ไม่มี YouTube ไปถ่ายทำ
เสียดายเนาะ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ แม่แม่ก็ยังลืมซื้อเลย จ้ะ
ไม่เป็นไรครับแม่
จ้ะไม่เป็นไร เขียนไว้
ไม่เป็นไรแค่งวดเดียวเอง
จ้ะ จ้ะ พอตอน
ดูไว้เป็นแนวทาง
จ้ะพอตอนเช้ามามีเด็กที่บ้านเขาบอกก็นอนยายตีฝันให้หนูหน่อย หนูฝันว่าเห็นพระแก่ๆแล้วหนูก็นั่งไหว้เขาบอกก็ตีให้เขาเก้าหนึ่ง จ้ะ แล้วมีอีกคนหนึ่งไปอีกตีตีฝันให้หนูหน่อยหนูฝันว่าจับปลาได้เยอะแยะเลยบอกจับก็เจ็ดปลาก็เป็น จ้ะ
คือเลขจะเข้าไม่เข้าก็ คุณแม่สาพรก็ฝากทางช่อง YouTube ทุกๆช่องด้วยว่าที่คุณแม่ให้ตัวเลขบางครั้งก็อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะ
จ้ะ
ก็ไม่เป็นไรเนาะก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่สาพรไปเรื่อยๆ แล้วก็ตลอดไปนะ
จ้าสาธุสาธุ
แล้วก็ที่สำคัญก็อวยพรให้คุณแม่สาพรมีสุขภาพแข็งแรงด้วย
จ้ะ จ้าสาธุแล้วก็แม่สถาพรก็ขออวยพรให้
นะครับ
เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ลูกๆทุกคนที่ถ่ายทำขอให้มีโชคมีลาภให้ได้เงิน ได้ทองใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้ลูกไปโรงเรียน ให้มีเงินร้อยล้านพันล้านทุกท่านทุกท่านนะคะ สาธุสาธุจ้ะ
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆ ขอโทษนะครับ <laughs> นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ รู้สึกว่าวันนี้คุ้มมากและจุใจมากนะครับ มีทั้งช่างจรวดคุณแม่สาพรแล้วก็ปู่เทพ เป็นเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ลมหวนนะครับ คือได้ทั้งสาม อ่าทั้งสามท่านเลยนะครับ ที่ปล่อยเลขเด็ดนะครับ อยู่ที่สำนักปู่เทพนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอ่าช่อง YouTube ทุกๆช่องเลยที่มาวันนี้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม